Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน AutoJamThailand.com พเบรกเบนดิก
กลับเข้ามาสู่ช่วงเบรกที่2นะครับของรายการ Auto Jam Holiday ในวันหยุดพิเศษวันสงกรานต์นะวันปีใหม่ไทยแบบนี้คุณตูนครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เรียนไปนะฮะในช่วงเบรกที่2นี้นะฮะเรื่องราวของเรียกว่าอีกหนึ่งแบรนด์รถยนต์ในบ้านเราที่เรียกว่าแหมสโลแกนเขาจำฝังหัวจริงๆนะฮะทุกชีวิตปลอดภัยใน
ครับ ครับ อืม <laughs>
Volvo
เมื่อก่อนจะติดหลังรถกันเลย
ถูกต้องนะฮะ
ครับผม
ก็มี character ในเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรียกว่าเป็นจุดหลักเป็นโจทย์หลักที่คนจำได้นะครับแต่ในยุคปัจจุบันนี้
ครับ อืม
นะฮะต้องบอกว่า Volvo ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีการพัฒนานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ยานยนต์ในส่วนของพลังงานไฟฟ้า
อืม
นะฮะซึ่งถือว่าตอบโจทย์แล้วก็มีการแบบเรียกว่าปรับปรุงให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่มากยิ่งขึ้น
อืม
และล่าสุดนี่นะครับตามภาพคุณตูนคุณผู้ชมครับกับกิจกรรมเรียกว่าเป็นการขับรถนะฮะ Volvo เรียกว่าหลากหลายรุ่นโดยเฉพาะรถยนต์ที่ต้องบอกว่าอะไรฮะมีทั้งยานยนต์พลังงานไฟฟ้า
ครับ อืม เป็นพลังงานไฟฟ้า 100%แล้วก็เป็นรวมถึงในส่วนของ
ครับ
Plug-in Hybrid ครับกับงาน Volvo Driving Experience 2022 นั่นเองฮะจัดขึ้นที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์
ก็เรียกว่าเป็นสนามทดสอบแบบเป็นแลบปิดเลยเนาะมีความปลอดภัยต่างๆแล้วก็ไปเรียกว่า
อ่า ครับ
รู้จักนะฮะทำความรู้จักกับ Volvo หลากหลายรุ่นนะฮะแล้วก็หลากหลาย segment ด้วย
ครับ
นะครับวันนี้เรามีทีมงานนะฮะที่ไปร่วมทดสอบภาพกิจกรรมนะฮะและความสนุกสนานในงานจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
อืม
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาลองนะครับ เจ้า Volvo นะครับเขาบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นทีเด็ดเลยเป็น Volvo ที่เป็นแบบ full เป็น full EV เลยนะครับ ก็คือแบบ ได้ยินมาว่าวิ่งได้ไกล รุนแรงดุเดือด วันนี้เราก็อยู่กันที่สนาม ที่แบบปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ ก็วันนี้ได้รับเกียรตินะครับในมาขับทดสอบดูนะครับ โดยรุ่นนี้เลยก็คือ XC40 ครับ วันนี้เดี๋ยวจะเชิญกูรูด้าน instructor ก็คือแบบพี่ต่อนะครับ เข้ามาพูดคุยกับเราว่ามันเป็นยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เป็นไงพี่รุ่นนี้
ที่แน่ๆคือมีติดตัวอยู่ประมาณ 400 กว่าม้า
400 กว่าม้า
ไฟฟ้าล้วนๆ
ไฟฟ้าล้วน
ใช่ครับ
ได้ยินว่าขับ 4
ขับ 4 ด้วย เป็น all wheel drive
โอ้โห แล้ววันนี้ด่านทดสอบเป็นยังไงบ้างพี่
ด่านทดสอบ
จัดเซอร์ไพรส์อะไรไว้ให้สำหรับรถที่มีแบบ performance ขนาดเนี้ย
โอ้มีหมด เรามีทั้งแน่นอน slalom มีเพื่อจะให้ดูการทรงตัวของรถเป็นยังไง
basic ก่อน slalom
ค วามเร็วที่ใช้ก็ไม่น้อยมี
ครับ
60-70 นะครับ มีการจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเจอเหตุฉุกเฉิน แล้วคุณคันนี้ไปเจอเหตุฉุกเฉิน จะต้องจำเป็นจะต้องเบรกไปด้วยหักหลบไปด้วย อาการของรถจะเป็นยังไง รวมไปถึงอีกสถานีหนึ่งก็คือคราวนี้หักหลบเลยยังไม่ต้องเบรก หักก่อนเดี๋ยวดูว่าเนี่ยขับมาแล้วโยนรถไปมาเนี่ย
ช่วงล่างเป็นยังไง
ช่วงล่างเป็นยังไงการตอบใช่ครับ
handling มันเป็นยังไง
แล้วก็มีทั้งอัตราเร่ง
อัตราเร่ง
อันเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้
ที่บอกว่าทีเด็ดเลยใช่ไหมพี่
ทีเด็ดเปิดวาร์ปแน่นอน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าช่วงขับขี่เป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูครับ ครับก็เมื่อกี้นะครับเราได้ดู XC40 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราก็จะกลับมาดูกับ ขวัญใจของพวกพ่อบ้านสายซิ่งนะครับเป็น V60 นะครับเป็นตัวแวนนะครับที่เดี๋ยวเราจะทดสอบอีกหนึ่งคันนะครับพูดถึงตัวระบบขับเคลื่อนนะครับของเจ้ารถคันนี้เนี่ยก็คือตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นมีมันเป็นไฮบริดแล้วกันก็มีเครื่องยนต์สันดาปด้วยเชื้อเพลิงปกติน้ำมันเบนซินแล้วก็ขับเคลื่อนด้วย2ล้อหน้านะครับแล้วก็จะมี2ล้อหลังเนี่ยที่ขับเคลื่อนโดยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าก็คือเป็น2+2คือจริงๆมันก็คือรถขับ4นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เป็น full EV ทั้งหมดเหมือนกับ XC40 นะครับ
ไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวเราอ้อมธงวอลโว่สีดำอะครับอ้อมขวาไปจอดที่เจ้าหน้าที่ โอเคประมาณนี้แล้วก็เริ่มขวาปุ๊บโอเคตามองไกลไว้เท้าจะแตะไว้ที่คันเร่งคุมความเร็วไว้นิ่งๆโอเคโอเคนะครับแล้วก็ยูเทิร์นซ้าย อีกนิดนึงปื๊ดไปแล้วก็ลองเบรกก่อนเข้าโค้ง เหยียบเบรกปื๊ดเข้าโค้งไป เร่งต่อดึงพวงมาลัยออกมานิดนึงโอเคดีข้างหน้าเป็นโค้งขวาหักศอกครับเบรกเยอะนิดนึงได้โอเคปล่อยเบรก
ครับตอนนี้เรามาอยู่ภายในกันแล้วนะครับกับเจ้า V60 นะครับแวนขวัญใจพ่อบ้านสายซิ่ง First impression นะครับก็ดูแล้วก็คือมันก็คือเหมือนรถซีดานไซส์ใหญ่เนาะคือเมื่อกี้มันก็อาจจะเป็นรถไฟฟ้าจะมีการ save cost บางอย่างอันนี้ก็เรียกว่าจัดเต็มกันมาหัวเกียร์ก็สไตล์พวกคริสตัลมีลำโพง Harman Kardon มีซันรูฟขนาดใหญ่นะครับก็มีตอนนี้ไม่ใช่เป็นเครื่องยนต์ก็เลยมีปุ่มสตาร์ท
อ่าใช่ครับ
นะออกแบบมาหน้าตาดีใช้งานง่ายวางแขนได้
ต่อเนื่องเลยครับ ถูกต้องถูกต้อง
ถามว่าซิ่งได้ไหมซิ่งได้ระดับหนึ่งแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ขนหัวลุกชัดเจนอย่างที่เมื่อกี้เดินเข้ามาเจอทางพี่ต่อบอกไปแล้วเนาะก็โอ้ โอ๊ตเองต้องไปลองเพราะว่าขนหัวลุกงั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับ instructor ของเรานะครับที่ให้คำแนะนำได้ดีมากๆเลยให้เข้าใจง่ายๆกับการใช้งานเจ้ารถ Volvo
ต้องครับ
ทั้ง2รุ่นนี้แล้วก็แนะนำวิธีการขับขี่ที่ถูกต้องให้เราด้วยนะครับยังไงขอบคุณคุณช็อปด้วยครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมฮะกับเขาเรียกว่ายานยนต์ที่เขาเรียกว่าทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่ฮะแต่ยุคสมัยใหม่เปลี่ยนไปฮะ
ครับ
การขับขี่ก็เขาเรียกว่ามีพลังงานทางเลือกมากขึ้นฮะ
ใช่
อย่างที่บอกฮะชอบรุ่นไหนแล้วก็เรียกว่าเหมาะกับสไตล์ไหนก็ลองไปโชว์รูมใกล้บ้านท่านฮะ
ในช่วงหน้าคุณตูนแหมคุณตูนจะพาผมไปชมเรียกว่างาน
โอ้โห
รวมพลนะ คนรักรถที่สำคัญก็คือหลากหลายสไตล์ด้วยหลายรูปแบบก็เรียกว่าเป็นงานชื่องานอะไรครับคุณตูน
ถูกต้องฮะ คาเฟอีนฮะโอ้โหแค่ชื่อต้องเขาบอกว่าท่านผู้ชมฮะช่วงหน้าต้องรีบหยิบกาแฟในมือท่านนะวางแล้วดูเบรกหน้าฮะที่สำคัญฮะเดี๋ยวจะมาดูว่ารถสวยๆที่จังหวัดเชียงใหม่มีแบบไหนกันบ้างฮะ
คาเฟอีน เพราะแนวทางที่เขาตกแต่งนั้นเป็นอย่างไรพักกันสักครู่เดียวครับ
ใช่ครับผม
Auto Jam Holiday.